Club Friday Show.
ค่ะ
แอนพี่ถามจริงหนูคิดยังไงถึงได้ยอมคุยต่อกับเขา
ค่ะ ตอนเขาบอกแอนว่าแอนเป็นคนที่ห้าเขาคุยอยู่สี่คนอะช็อกมาก
อืม
คือไม่ช็อกที่ว่านี่คือรู้สึกว่าเราไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนมั่นหน้าขนาดนี้มาก่อน <laughs> อยู่ๆก็เดินมาบอกเราอะไรเงี้ยคือซึ่งตอนนั้นแอนอะยังไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยนะคะ
แล้วเขาท่าทีชัดยังว่าจีบ
ก็ชัดเพราะว่าเขาโทรมาทุกวันชวนกินข้าวชวนไปดูหนังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกมั่นหน้าดี
ตอนนี้ความพยายามจีบอยู่แล้วบอกว่าเป็นคนที่ห้า
<laughs> ใช่
ทำไมยังอยู่ถามจริง
คือตอนนั้นน่ะแอนไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยเพราะว่าแอนก็เพิ่งจะแบบไม่สมหวังเรื่องความรักมาแต่ตอนนั้นที่คุยกับเขาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเหงาแล้วเขามาคุยด้วยอ่ะเขาเป็นคนที่คุยสนุกเราก็รู้สึกติดที่จะคุยกับเขาเพราะรู้สึกว่าสนุกแล้วก็
เขาเรียกว่าจีบติด
ความเหงาว่า
โอ้
มันแบบน้อยลงค่ะ
ค่ะค่ะเป็นคน
เราไม่กลัวเหรอคะว่าถ้าเกิดแบบเอ้ยสมมติว่าคบกันไป
ค่ะ อืม
แล้วเกิดเราชอบเขาไปแล้วเอ๊ะแล้วเราจะเจ็บอีกไหม
ตอนนั้นแอน ไม่ได้คิดจะคบกับเขาอะค่ะก็คือ
ก็คิดว่าแก้เหงาเอาพูดง่ายๆว่าแบบ
คุยใช่ค่ะ
ฉันรู้ตัวฉันก็จะมีสติฉันจะไม่ได้ชอบคนคนนี้หรอก
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดว่าเจอแบบผู้ชายที่แบบเจ้าชู้เราไม่เอาอีกแล้วค่ะ
อืม แต่พอคุยไปคุยมาอะไรที่ทำให้มันคลิกคะ
มันเป็นเรื่องของความรู้สึกผมนะเพราะว่า
ค่ะ
ใน4คนที่ผมคุยอ่ะเขาตามผมตลอดเลยมีไอ้คนเดียวที่ไม่ตามผมเลยไม่จิกผมเลย
ค่ะ
ที่เหลือโอ้โหโทรยับเลยอ่ะ
อืม
ก็เขาไม่สนใจไง
อืม
ใช่ไหมเราก็เลยไม่จิก
ผมก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมผมถึงโทรหาตลอดไงเพราะเขาไม่โทรหาผมเลย
ค่ะ ไม่รู้ตัวเหรอคะว่าเป็นคนแก้เหงาเฉย
ผมก็ยังไม่รู้ตัวทุกวันเนี่ยครับ กลายเป็นแบบว่า เขาแปลกดีตอนนั้น
หรือเพราะว่ามันท้าทายกว่า
มันกลายเป็นเรื่องของแบบความรู้สึกแปลกๆแล้วก็ท้าทายด้วยทำไมเขาไม่โทรงั้นเราโทรเองก็ได้
จุดไหนที่เรารู้สึกว่าไม่สนไม่สนไม่สนอ้าวสนแล้วว่า
ก็เขามีความสม่ำเสมอค่ะโทรมาทุกวันชวนกินข้าวตลอดชวนไปดูหนังชวนไปทำกิจกรรมไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยด้วยกันตลอดเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นพระเอกที่ฮอตมากในตอนนั้นน่ะทำไมเขาถึงโทรหาเราทุกวันเราเป็นคนธรรมดาทั่วไปทำไมเขาอยากจะอยู่กับเราทุกวันเอ๊ะหรือว่าเขาแบบจะจริงจังกับเราหรือเปล่า
ๆค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็พฤติกรรมตลอดเวลาที่เขาแบบคุยกับเราในช่วงแรกๆอ่ะก็ดูรู้สึกว่าเขาใส่ใจไม่ได้แบบ ไปช้อปปิ้งไม่ได้เดินหลบห่างกันก็คือเดินไปด้วยกันกินข้าวก็นั่งด้วยกันคือเขาไม่ได้แบบว่าปิดบังหรืออะไรยังไง
อืม
คือผมไม่ได้กลัวโดนถ่ายไงตอนนั้นคือก็ไม่
ค่ะ
เพราะว่าโดนหนักกว่านั้นมา
ได้คิด
โอ้ย
แล้ว
ใช่ผมก็
ถ้าผ่านสไปเดอร์แมนมาแล้วก็ไม่ต้องกลัวลูกถ่ายอะไร
ได้แล้ว ได้หมด
รู้สึกว่าผมก็เปิดของผมตลอดเลยเงี้ย
แล้วแหละ
ค่ะค่ะ
ช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้สนใจตรงนั้นไป
ได้ตามเช็คได้รู้มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างอะไรสำหรับพระเอกคนนี้บ้างไหมคะว่าอุ้ยข่าวคราวเรื่องผู้หญิงของเขาเนี่ยไม่ใช่น้อย
ก็มีเพื่อนเตือนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอดีตของเขา
ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับ part ที่เราอยู่ในชีวิตเขาอะเรื่องอดีตของเราที่เราเคยทำผิดพลาดเรายังกลับไปแก้เองไม่ได้เลยแล้วนี่ชีวิตเขาว่าเรื่องอดีตของเขาเราจะไปแก้ไขจะไปมายกับเรื่องนั้น ไม่ได้
นี่ถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนจะบอกว่านั่นแหละเธอเริ่มรักเขาแล้ว
เธอเริ่มแก้ตัวให้เขาแล้วนะยะ
นั่นน่ะ
ใช่ไหมมันต้องมีแบบนี้
น่ะรู้สึกหล่อขึ้นมาเลย
หล่อสิ
แต่ในระหว่างทางที่เราพยายามทำความเข้าใจพยายามเชื่อใจไปต่างๆได้ก็มีจุดหนึ่งที่เรียกว่าเราจับโป๊ะเขาได้
มีเรื่องนี้
สับรางพลาดว่างั้น
อันนั้นเป็นเรื่องเหตุสุดวิสัยจริงๆครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่คิดเลยว่าไอ้คนใกล้ตัวจะทำให้เกมได้
<laughs> ไหนเล่าซีแอน
คือวันนั้นเนี่ยแอนน่ะกำลังจะไปรับแม่
อุ้ยให้แอนเล่าด้วยนะไม่ใช่ผมเล่า
ให้แอนเล่าแอนเล่า
บอกเขาว่าเดี๋ยวแอนจะไปรับแม่ที่สนามบินนะเขาบอกว่าเขาคงไปด้วยไม่ได้
อืม
เพราะว่าพอดีว่าเต๋าดราก้อนไฟว์อะค่ะ
ค่ะ
อืม
โทรมาแล้วเสียงเขามาดูไม่ค่อยสบายว่าจะไปดูเพื่อนซะหน่อยว่าเพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้โหรักเพื่อนมาก
เป็นห่วงเพื่อนมาก
รักเพื่อน
เลยอ่ะ
เต๋า
แต่เขา
นิสัยดี
แบบเสียงสั่นมาเลยอ่ะพี่
ค่ะ
สนิทกันจริงๆตอนนั้นเขาสนิทกันมากค่ะตัวติดกันอย่างเงี้ยแล้วก็ไปรีบไปดูเพื่อนเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณ5 นาทีค่ะมีโทรศัพท์แฟนของเต๋าว่าโทรมาเราก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือ
ค่ะ
โทรมาที่ใคร
ที่เบอร์แอนค่ะ บอกเฮ้ย
แฟนเต๋าโทรมาค่ะ
ใช่แฟนของเต๋าโทรมาแล้วเฮ้ย
แต่แฟนเดี๋ยวโทษนะการที่แฟนเต๋าโทรหาแอนแปลว่าณวันนั้นเขาเพื่อนๆตะรับรู้ว่าแอนคือแฟนตะ
คือตอนนั้นแอนก็ยังไม่ได้คิดว่าแอนเป็นแฟนเขาแต่ว่าทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเขาไปไหนมาไหนกับเราด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนั้นน่ะในใจเรารู้บอกว่าเรายังเป็นเบอร์5อยู่ป่ะหรือ
ตอนนั้นรู้ค่ะ
เราก็รู้ว่าเราเป็นเบอร์5อยู่
รู้ค่ะ
แล้วก็โอเคด้วยเหรอ
นี่เขาเพลินๆไงพี่เพลินๆเหมือนกัน เพลินๆ
เราคิดว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันตอนนั้นน่ะ
โอ้โห
แล้วเราไปเจอแก๊งเพื่อนสนิทกันแล้วมีการแลกเบอร์กันอย่างเงี้ย
โอเคโอเคแต่พี่แค่พี่
ดูสายตาตาซะก่อน
คืออันเนี้ยคือแค่เอาตัวเองเข้าไป
อยู่ในกลุ่มเพื่อน
คิดแทนในมุมของพี่อันเองว่า ถ้าตราบใดพี่อ่ะไม่ใช่คนเดียวอ่ะพี่ไม่เดินต่อ
อืม
ค่ะ
ก็เลยแบบแต่เราไม่ใช่คนที่สองด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
เราเป็นคนที่ห้าแต่เรายังกล้าเดิน
แล้วคือแก๊งที่ตาเขาไปแบบปาร์ตี้ด้วยอย่างเงี้ยดันเป็นแบบพี่ที่เราสนิทด้วยคือมันแบบ กลุ่มก้อน
อืมอืม
สนุกสนุกไป
เดียวกัน
เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเหตุการณ์ที่ว่าโป๊ะเนี่ยก็คือยังไม่ได้เป็นแฟนเลยนะยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนเลยนะ
ตอนนั้นยังค่ะแต่ว่าคือเขาโทรมาน้องเขาแบบพี่แอนอยู่ไหนไปคาราโอเกะกันเปล่า
ค่ะ
เราก็เอ๊ะหรือเขาทะเลาะกันแล้วก็แบบมาชวนเราไปคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอ้าวแล้วเต๋าล่ะอะไรอย่างเงี้ยบอก
ค่ะค่ะ
เต๋าอยู่ข้างๆ
นี่ไง พี่เต๋าติดต่อพี่ตาไม่ได้ก็เลยให้ น้องโทรหาพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยไปชวนไปคาราโอเกะกันอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ
แล้วก็
มื
อ๋อ
ม
เต๋าป่วย
พอดีใช
บ่อกชื่อผิดเต๋าสมชาย
เอาจริงตอนนั้น
ตอนนั้นรู้สึกยังไงโกรธไหม
ยังไม่ตอนนั้นแอนไม่ได้คิดอะไรแต่แอนถามว่าแอนโทรกลับไปหาเขาไหมก็โทรกลับไปปรากฏว่าปิดเครื่อง
อืมชัดเจน
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ยังทำบุญไม่มากพอ
ไม่แต่ว่าเรื่องตรงนี้และเรื่องนี้มันทำให้ผมตัดสินใจที่จะคบเขาจริงจังนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าความรู้สึกของผมอะ ผู้หญิงบางคนถ้าเขามองผ่านเรื่องบางเรื่องไปได้โดยที่เขาไม่พูดกับเราเลย เฮ้ยมันทำให้เราเซอร์ไพรส์มากนะพี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงแบบนี้ก็มีอ่ะเพราะณช่วงเวลานั้นเขาไม่ได้บอกผมว่าเขาจับผมได้นะ
ไม่บอกไม่
ไม่ได้บอก
แอนก็ไม่
เคย
นะเป
ถามไม่อะไรเลย
ไม่ได้ถามเลยค่ะ
็นแบบปีปีปีโอ้โหหลายปีอะกี่ปีอะ6-7 ปีอะ
จริงๆเขาไม่แคร์เธอจ้ะ
ใช่ครับ
โถ ตาก็เลยคาดหวังเลยว่าโหแผนสำเร็จฉันบอกเลยว่าฉันเป็นคนสมัครรางเก่งมันไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้อยู่
ใช่ครับ ชิวพี่
มั่น
แล้ว
ไม่มีพลาด
หน้าต่อไป
ไม่มีพลาดหรอกระดับนี้แล้ว
มาหน้าต่อไป ค่ะ
จับไม่ได้
จุดจบคาสโนวา <laughs> จะเป็นอย่างนี้
จนมาเจอโจทย์
ครับ
แต่อยากรู้ว่าณตอนนั้นน่ะ ตัดคะแนนเขาไป
ตัดค่ะ <laughs> ตัด
ตัดแต้มอยู่
อืม
ถูกลดลำดับชั้นในใจนิดหน่อย
ใช่ ใช่คือถ้าไม่ว่างก็คือบอกไม่ว่างคือจะไม่พยายามเคลียร์งานเพื่อจะไปหาเขา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะก็รู้สึก
ก็เลยยิ่งเข้าทางเขาใหญ่เลยชอบใหญ่เลยโอ้ผู้หญิงแบบนี้
เข้าทางเลยครับ
ค่ะ
เจ้านี่หลอกง่ายและสบายอีกละ
จนมาเจอโจทย์ยากอีกโจทย์หนึ่งซึ่งตอนนั้นน้องแอนประสบปัญหาเรื่องของธุรกิจนะคะ
ใช่ค่ะทำธุรกิจอยู่ค่อนข้างลงทุนเยอะมากค่ะแต่ว่ามันก็มีเรื่องปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยอยู่ๆแบบพลิกแบบภายในระยะเวลา7วัน
ค่ะ
กี่วันนะ
จาก 7วันมันพลิกไปเลยจากบวกกลายเป็นลบเยอะๆไปเลยหลักล้านเนี่ยค่ะแล้วชีวิตแอนอะ
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยล้มเหลว ประสบความสำเร็จตลอดแล้วพอเราเจอเรื่องไม่ประสบความสำเร็จมันเป็นครั้งแรกในชีวิตคือเราร้องไห้เลยกินข้าวแบบน้ำตาก็หยดมาอย่างเงี้ย
กินข้าวเคล้าน้ำตาเรื่องจริงเลยเหมือนในละครเป๊ะเลยอะจริงๆ
เรื่องจริง <laughs> น้ำตาอยู่ในแบบชามก๋วยเตี๋ยวมันหยดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจัดการไม่ได้
ซึ่งตอนนั้นตาอยู่ด้วย
อยู่ด้วยครับอยู่ด้วยตลอดครับ
ค่ะ คำพูดหนึ่งที่ตาพูดกับแอนบอกว่า มีอะไรอ่ะมาแชร์กันนะเขาพร้อมที่จะช่วย support เขาไม่อยากเห็นน้ำตาของเราเลย นี่พูดครั้งแรก <laughs> ไม่เคยเล่าที่ไหน แล้วเราก็รู้สึกว่า เขาไม่ได้พูดอย่างเดียวเขาทำค่ะ
อืมค่ะ
เขาทำตลอดเราไม่ได้ยืนอยู่ตรงเหวคนเดียวเรามีเขาเนี่ยพยายามที่แบบจะดึงขึ้นมาด้วยกำลังใจคำพูดอะไรต่างๆเขาทำได้ดีมากเรารู้สึก โอ้
อุ้ยคือสภาพตอนนั้นเนี่ยเขาแย่มากครับพี่อ้อยพี่ฉอดครับแบบโอ้โหเหมือนศพที่นั่งกินข้าวกับน้ำตา
อืม ค่ะ
เหมือนโดนด่ายังไงก็ไม่รู้
เหมือนไหล น้ำตาไหลตลอดอะไหลตลอดอยู่เฉยๆก็ไหล เพราะเหมือนคนที่แบบสำเร็จมาโดยตลอดแล้วอยู่ๆก็เหมือนโดนอะไรทับจนไม่เหลืออะไรเลย
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องอยู่ข้างๆเขานะเพื่ออย่างน้อย support เขาทุกๆอย่างสำคัญที่สุดคือความรู้สึกและกำลังใจของเขาที่แบบให้เขาลุกขึ้นมาใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนั้น สถานภาพในใจของเราเปลี่ยนหรือยัง
เปลี่ยนค่ะคนคนนี้เราสามารถพัฒนาเราสามารถที่แบบ เราอยากเดินต่อกับเขาค่ะ
อืม
บอกเลยว่าพึ่งพาได้
อืมหล่อเลยเขา
มันนะ
หล่อมาซะงั้น
บอกไปแบบนี้
มันมากจริง
ขอให้ติดแฮชแท็กนิดนึงมันนะ
เพราะว่าพี่ฉอดจะได้เอาไปเล่นละคร
แล้วในความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เราพึ่งพาได้แล้วไอ้คะแนนตอนที่บอกว่าเราคือยังเป็น1 ใน 5อยู่ในตอนนั้นล่ะคะ
ทุกวันเขาตัวติดเรามากค่ะ
อืม
โทรหาบ่อยมากเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนหรือแบบมาหาเราบ่อยมากจนรู้สึกว่าอ้าวแล้วอีก4คนไปไหนแต่เราก็ไม่ได้ถามเขานะคะ
ค่ะ อืม อืม
เราไม่คิดจะถามอ่ะ ถ้าใจไปแล้วเราก็ไม่ถามอ่ะ
ไม่วันนั้นไม่ได้ถามเลย <laughs> ไม่ได้อยากรู้
แล้วเอาไม่สนใจด้วยเหรอเป็นพี่พี่จะขาดใจมาก
คือตอนนั้นน่ะด้วยพฤติกรรมเขาอะทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่น่าจะมี4คนได้อะค่ะ
แล้วตอนนั้น4 คนยังอยู่ไหม
ก็ยังมีอยู่แต่ว่า ไม่ได้แบบว่า คะแนนไปอยู่ตรงนั้นแล้วตอนนี้คะแนนอยู่ที่แอนแล้วเพราะว่าใน5คนที่ตอนนั้นคุยอ่ะเขาอาการแย่สุดผมต้อง support เขามากที่สุด แล้วก็เลยค่อยๆเรียนรู้ตรงนั้นมาเยอะพอสมควรว่าเขาเป็นคนยังไงนะ 4คนตรงนั้นเราก็เลยแบบค่อยๆห่างไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จนมาถึงช่วงที่แบบภาวะของเราแล้วเรื่องของเราบ้างแล้วเว้ยอยู่ๆป่วย
อืม อืม
เกิดแบบป่วยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นห่างจากตอนที่น้องแอนประสบปัญหาเรื่องของธุรกิจนานไหมคะกว่าพี่จะมารู้ว่าเฮ้ยต๊ะป่วย
ปีเดียวเองมั้ง
น่าจะประมาณ
ใช่ป่ะปีเดียวเองปีเดียวเองครับสุดท้ายแล้วผมได้คุยกับหมอแล้วมันคือการใช้ชีวิตของผม
ค่ะ
ที่คือไม่หลับไม่นอนปาร์ตี้กินเหล้า เช้าก็ต้องไปทำงานต่อใช่ไหมกลางคืนก็ไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยดื่มเยอะจนบางทีสารเคมีในสมองมันไม่ไหวอ่ะจนถึงอยู่ๆมันพังนี่พังทั้งระบบเลย
ค่ะ
อยู่ๆเป็นแพนิค
อาการมันเป็นยังไงคะตอนเริ่มต้น
อาการเหมือนคนจะหัวใจวายตาย คือเหมือนแบบหัวใจมันเต้นเร็วมากเลย
อยู่ดีๆวันหนึ่งก็เป็นหนึ่งสองสามขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ผมไปเป็นที่ฮ่องกงด้วยพี่วันนั้นผมแบบรวยมากเลยผมไปกินโจ๊กมื้อเดียวแล้วผมบินกลับกรุงเทพเลย แอนไปด้วยนะครับกินชาแล้วก็อยู่ๆก็แบบเฮ้ยเธอหัวใจฉันจะวายทำไงดีแบบหัวใจ
ค่ะค่ะ
ใจ
เต้นแรงแล้วมากเลยมาเธอจับหัวใจฉันดิตุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย ก็ใจเย็นใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยจนแบบผมไม่ไหวแล้วผมนอนนั่งอยู่ข้างถนนหน้าร้านนั่นน่ะต้องไปโรงพยาบาลด่วนเลยไม่ไหวแล้วจะช็อกตายอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลพอแท็กซี่จอดโรงพยาบาลอลิซาเบธใช่ไหมจอดปุ๊บยังไม่ถึงหมอเลยนะอุ้ยหายว่ะ อุ่นใจถึงโรงพยาบาลแล้ว
มาแล้ว เออมันเป็นไปได้นะความเครียดมันหายไปในตอนนั้น
ใช่หายพี่อุ้ยก็นั่งพักแป๊บหนึ่งเราคงไม่เป็นไรแล้วมั้งก็เรียกแท็กซี่กลับโรงแรมกำลังจะขึ้นแท็กซี่เธอหัวใจจะวายอีกแล้วออกจากโรงพยาบาล
อ๋อ
เป็นอีก
เป็นอีกแล้วเป็นอีกกลับไปโรงพยาบาลใหม่
โอ้
วนถึงโรงพยาบาลยังไม่หาหมอหายอีกแล้ว
เฮ้ยแปลกดีนะ
พี่ panic มันคือโรคตื่นตระหนกอะ
ในมุมของเขานะเขาแบบตอนเราอยู่ตรงนั้นเรางงไหมว่ามันเป็นอะไรของมันวะ
เฮ้ย
งงงงค่ะ
ง ง
แต่เรารู้ไหมว่าเขาเป็นจริงๆหรือเราคิดว่าเขามโนอยู่
เราคิดว่าเขาเป็นจริงๆเพราะว่าปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้เขาจะแบบแข็งแรง
ผมเป็นคนแข็งแรงมาก
ค่ะค่ะ
แบบทะมัดทะแมงลุยทุกสถานการณ์อะไรเงี้ยอยู่เป็นแบบนี้เฮ้ยเขาเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าจนตัดสินใจว่าบินกลับดีกว่า
ผมบินกลับเลยแล้วมันทรมานมากเหมือนคนจะตายอยู่ตลอดเวลาพี่
บินกลับเลย
แปลว่าก็คือหนึ่งในอาการคือคิดลบป่ะ
คิดลบจิตตก panic คือตื่นตระหนกไปหมดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่พอหัวใจเราเต้นเร็วเราก็คิดว่าหัวใจเราจะวายพอหัวใจจะวายเราหายใจเร็ววิ่งเดี๋ยวหายใจไม่ออกตายอีกเอาคูณขึ้นไปอีกหายใจไม่ออกมือจีบเอ้าเป็นอะไรอีกอะ
อือหือ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาเข้าออกห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแทบทุกวัน
โอ้
คือพอเขาไปถึงโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินปั๊บเขาจะบอกคุณหมอว่าหัวใจเหมือนจะวายคุณหมอก็ต้องมานั่งแบบตรวจหัวใจตรวจ
เช็คไป
check up
ค่ะ
ตรวจคลื่นหัวใจเอ็กโคบ้างตรวจเลือดบ้าง
ทั้งหมด ช่วงนั้นคือหมดเป็นล้านเพราะต้องเช็คทุกโรงพยาบาลพอโรงพยาบาลนี้บอกว่าคุณวริศคุณแข็งแรงดีข้างในคุณปกติ
หมอไม่เก่งแล้วฉันจะเปลี่ยนโรงพยาบาล
หมอไม่เก่งเปลี่ยนโรงพยาบาล
อืม
ตรวจใหม่
ตรวจใหม่
เช็คอินทุกโรงพยาบาลเลยค่ะ
เซลล์มากครับว่าผมเป็นแน่ๆแต่หมอบอกผมไม่เป็น
อ๋อ
แล้วผมเป็นทุก15นาทีพี่อ้อย
แต่
เฮ้ย15 นาที
อยาก
หัวใจจะวายทุก15นาที
เดี๋ยวอยากจะเล่าเรื่อง panic disorder ว่ามันอาการเป็นยังไง
ค่ะค่ะ
ใช่
คือสารเคมีในสมองเขาจะ ไม่สมดุลปรับสารในสมองไม่ได้สมมุตินะคะมีเสียงดังตุ้มอย่างเงี้ยเราทุกคนจะตกใจพอตกใจหัวใจเราจะเต้นเร็วแต่พอหันไปเราเห็นสาเหตุแล้วอ๋อลูกมะพร้าวตก
อืม
แล้วก็จะจบ
อืม
สมองเราก็จะสั่งได้ว่าคุณดาวได้แล้วนะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแต่คนที่ป่วยเป็นโรคนี้ใจเขาจะเต้นต่อเพราะระบบไม่ตัดพอเราใจสั่นเนี่ยร่างกายเขาก็จะหายใจเร็วตามระบบของร่างกายพอหายใจเร็วออกซิเจนเข้าเยอะสิ่งที่ตามมาคือ
ค่ะ อืม
hyper คือมือจีบปากจีบมือจีบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ผม 2 ปีนะพี่
อืม
อือหือ
หาไปทุกโรงพยาบาลเลยว่าแบบเราเป็นอะไรวะบางทีก็เป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มุ่งเรื่องกรดไหลย้อนจนมีข่าวว่า
ค่ะ
ผมเป็นเอดส์เพราะผมผอมมาก
อื
พี่คน
ม
panic อ่ะกินน้ำยังไม่ได้เลยตอนนั้นเพราะกลัวจะตายกินก๋วยเตี๋ยวกลัวเส้นติดคอ กินหมูเยอะพอแน่นก็เหมือนเป็นโรคกระเพาะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันกินไม่ได้พี่มันกลัวไปหมดตอนนั้นน่ะ
เครียดไปหมด
เดี๋ยวก่อนนะคะในขณะที่ตาป่วยอย่างเงี้ย แอนคนข้างๆนี่จะเป็น
โอ้ต้องเครียดมาก
ที่สุดครับ
นึกภาพเพราะมันเป็นโรคที่แบบไม่รู้สาเหตุและ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สุดครับพี่
ไม่รู้อะไรแอนเครียดมากไหม
เราก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรแต่เรารู้ว่าเขาอะเป็นจริงๆแล้วเขากังวลกับเรื่องนี้จริงๆเขาปฏิบัติเป๊ะ
อืม
ทุกอย่างที่หมอแนะนำแปลว่าอะไรแปลว่าเขาอยากหายจากโรคนี้เขาทรมานเหลือเกินเขาก็เลยพยายามทำตามหมอทุกอย่างจนน้ำหนักเขาลด
ใช่ผมทรมานมากตอนนั้นนะ
แล้วเรามาเจอสาเหตุจะได้ยังไงอะคะ
ก็วันนั้นเนี่ยไปถ่ายละครเรื่องหนึ่งแล้วอยู่บนทางด่วนเป็นอีกแล้ว
ผมจะไปถ่ายละคร โทรบอกแอนก่อนอย่างแรกว่าเธอยกกองแน่ๆฉันไม่ไหวหัวใจจะวายอีกแล้ว ลงที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธแล้วเผอิญเจนนี่เทนโพตอนนั้นถ่ายเขาอยู่เขารู้จักคุณหมอที่นี่ก็โทรมาบอกว่านู่นนี่นั่นเล่าอาการให้ฟังเลยเพราะผมพูดกับใครไม่ได้แล้วผมนอนอยู่ห้องฉุกเฉินแล้วก็เป็นผักอยู่อย่างเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ อืม
หัวใจจะวายตลอดเวลาเจออาจารย์มนูญที่ตอนนี้คุยเรื่องโควิดอ่ะเขาคุยกับผม5
ค่ะค่ะ
นาทีเนี่ยเขาบอกว่าผม panic ผมเนี่ยนะนั่งอยู่บนรถเข็นแล้วให้ใส่น้ำเกลือสภาพเหมือนคนจะตายอ่ะ คุณหมอใส่แว่นแล้วค่อยๆเปิดแฟ้มทีละอันเอดไม่มีโอ้โหนี่ชัดเง่าไม่มีเอด เปิดแผ่นสอง
เพราะตอนนั้นมีคนลือว่าเป็นเอ
เป็นเอด
อืม
เปิดแผ่นสอง คุณวริศมะเร็งไม่มีผมไม่มีมะเร็งไม่กูเปิดแผ่น3เปิดจนแบบว่าโรคร้ายๆแบบซิฟิลิสโรคไวรัสตับอักเสบเลยเฮ้ย
ไม่มีเลย
แล้วผมก็หมอผมไม่เป็นไรเลยครับ ผมเป็นแล้วนะคุณเป็นโรคตื่นตระหนกคุณวริศ โอ้โหงงหนักเลยคือโรคดารามาก
ซึ่งชื่อดูเบาจังเลยเนอะคือชื่อแบบตื่นตระหนกแต่ใครจะรู้มันเป็นเรื่องที่มันทรมานมาก
โรคตื่นตระหนก ใช่และหลังจากนั้นก็เลยเริ่มถูกทางแล้ว
ค่ะ
เพิ่งรู้ว่ามันคือโรคแพนิค
อืม
ซึ่งวิธีการรักษาคือต้องทานยา เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต
ในสถานการณ์ชีวิตของเราที่ขึ้นอยู่กับโควิดแบบนี้นะคะอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆและก็ต้องดูแลไปถึงคนที่เรารักด้วยนะคะกล่องที่จะแทนความรู้สึกรักและห่วงใยดูแลตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยกล่องวิสแคร์กล่องของขวัญแทนความรู้สึกรักและห่วงใยดูแลตัวเองให้ดีนะคะรวมถึงการดูแลคนที่คุณรักด้วยกล่องวิสแคร์ค่ะของขวัญแทนความรักและห่วงใยที่คุณมอบให้กับใครก็ได้พ่อแม่คนที่คุณรักญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงนะคะหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานรวมไปถึงลูกค้าผู้มีอุปการะคุณที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดมาดูกันไหมคะว่ากล่องวิสแคร์ประกอบด้วยอะไรบ้างเริ่มต้นที่ทิชชู่เปียกคุรินะค่ะทิชชู่ฆ่าเชื้อผสมแอลกอฮอล์แบบ food grade 75% ใช้สำหรับการเช็ดฆ่าเชื้อไวรัสและก็แบคทีเรียหน้ากากอนามัยค่ะเป็นหน้ากากอนามัยพรีเมียม5ชั้นกรองป้องกันเชื้อโรคแบคทีเรีย 99% แล้วก็ PM 2.5 โฟมล้างมือสูตรถนอมมือคูรินะค่ะเป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นให้เหมาะกับชีวิตประจำวันยุค New Normal คลายกังวลเรื่องปัญหามือแห้งได้เลยทั้งหมดนี้บรรจุอยู่ในกล่องสวยงามทรงคุณค่าเป็นของขวัญที่มั่นใจว่าผู้รับจะได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะแทนความรู้สึกรักและห่วงใยที่ส่งผ่านไปกับกล่องของขวัญ With Care ทั้งหมดสวยๆแบบนี้ราคาเพียง 499 บาทเท่านั้นถ้าสนใจนะคะสั่งซื้อได้เลยโดยการ add ไลน์เข้ามานะคะ add มาที่มีตัว at ด้วยนะคูรินะ KURINA หรือจะโทรเข้ามาที่ call center นะคะ096 980 3015 ส่งผ่านความรู้สึกดีๆที่มีค่าเกินกว่าของขวัญใดๆด้วยกล่อง With Care ค่ะของขวัญแทนความรู้สึกรักและห่วงใยตอนนี้กลับไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจของแขกรับเชิญวันนี้กับ Club Friday Show กันต่อค่ะ
แล้วอีก4คนล่ะ
ช่วงที่ผมป่วยขนาดนั้นเนี่ย ไม่มีใครนะที่อยู่ข้างๆผม
อืม
มีแค่เขาคนเดียวนะพี่เฮ้ยคนนี้แหละจะต้องแบบเป็นแม่ของลูกเราละ
ค่ะ
ฟังดูผ่านร้อนผ่านหนาว ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเข้าใจแล้วทำไมระหว่างทางหลังจากนั้นเลิกกันอีก
ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก